กำลังเตรียมตัวกลับบ้านกันพี่น้อง
จะงอดแล้วบ่
ฮะ
ตอนจะงอดแล้วบ่
จะงอดตัวนี้แล้ว
แวะกินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านยามเหิงเนาะเขาเนี่ย พูน เขาพากันไปกินพูน เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวพูน พูนพูน บ่ไปกินนำเขาดอก ย่านโควิด ตอนนี้อยู่เขตสุรินทร์พี่น้อง เขตสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์บุรี เออ ใช่ไหม พูดผิดบ่ รถหลาย รถหลายพี่น้อง รถหลายแฮง เดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ
2 hours later, 2 hours later, 2 hours later, 2 hours later.
ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะ เมื่อคืนสาวมิ้นได้เดินทางจากศรีสะเกษมาจันทบุรี มาถึงนี่ประมาณตี 3 ครึ่งพี่น้อง นี่สาวมิ้นเพิ่งตื่น ตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาถ่ายวิดีโอตอนเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเนาะ ที่สาวมิ้นตื่น นี่ เพิ่งตื่นนี่ บรรยากาศ นั่งรถเมื่อยเมื่อยพี่น้อง ข้าวสารก็หลาย คนก็เต็มรถ โอ้ย เป็นรถเหมานะ เหมาแบบญาติพี่น้องเขาจั่งซี้นะ เหมากันมา โอ้ย เบิ่ง ยามเช้าอากาศเย็นดีอยู่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจสาวมิ้นแหน่เด้อจ้ะ ฮะ
มันกลัวมันไม่
อ๋อมันไปปั๊มน้ำมาแล้วไม่ใช่เหรอน่ะ ไหลยังน้ำอ่ะยายมอก ยังได้ไงนั่นน่ะน้ำมันไหลแล้ว
มันไหลอยู่นั่นแหละให้มันออกก่อน
เยี่ยมที่เจ้าวะมันแปลกว่ะ จะเอาปูนเอาปูนด้วยเลยฮะ จะก็ แล้วชุกก้อน ชุกก้อนเลยเฮ้ย จ้าทำเลย
อันนู้นมันพังได้ไงวะนู่น
เบิกแล้ว เบิกแล้ว